สวัสดีครับเทพธรณีพระเจริญทรัพย์ มื้อนี้มาเบิ่งพี่กับน้องเฮ็ดงานครับ ขุดร่อง สิเฮ็ดเป็นแบบ เกษตรผสมผสานครับ ยาวยี่สิบ คูณหกนะครับลึกสามเมตร ว่าหม้องนี้ดินแข็งเอาลงบ่ได้ครับเดี๋ยวรอคันร้อยสี่สิบมาเอาลงให้ นะครับคันร้อยสี่สิบ standby อีกบ่ลูกหนึ่งลูกที่เจ็ดอยู่อยู่ทางหลังครับ กำลังสิเปิดลูกที่เจ็ดครับนี่คือลูกที่หกครับ นี่ครับลักษณะประมาณนี้ครับ ที่เฮ็ดมาแล้วหาหาหาบ่อครับนี่ บ่อขนาดนี้ก็สิเป็นก็สิแปดบ่อครับ และอีกหลังคันร้อยสี่สิบนั่นอีกบ่อหนึ่งยังบ่ทันได้วัดครับ ที่วัดไว้แล้วคือเจ็ด นี่ครับหน้าดินต้องแยกไว้เด้อครับ ดินชั้นล่างเอากองไว้ต่างหาก แล้วก็หน้าดินแยกกองไว้อีกกองหนึ่งนะครับ เพิ่นสิเอาไปผสมกับปุ๋ยก่อนจั่งค่อยสิมาโรยอีกทีหนึ่ง ย้อนแสงบ่ครับ ขอเวลาถ่ายรูปจักสิบนาทีครับเราไปเฮ็ดงานต่อ แล้วตรงมุมทางพู้นนะครับ หลังจากบ่อที่แปดไปแล้ว มันจะมีอีกบ่อหนึ่งความกว้างประมาณแปดเมตรครับแต่ว่าต้องใส่รถดำถอยดิน นะครับแล้วก็ มันสิมีรูปอีหยังดอกนะครับเดี๋ยวค่อยถ้าเบิ่งบัดเฮ็ดแล้ว ถ้าภาษา ภาษาบาลีเขาสิว่าศิวลึงหรือว่าจั่งใดนี่ล่ะ นะครับ <laughs> ถ้าเบิ่งถ้าถ้าเบิ่งครับตอนแล้วมันสิเป็นรูปอีหยังนะครับ เจอดินแข็งครับ ไปบ่เป็นแล้วครับ เดี๋ยวให้คันใหญ่ขุดกลับครับ แท็กบิดไปทั่วทีบเลยบัดนี้ ได้ให้ร้อยสี่สิบขุดกลับมาอีกรอบหนึ่งครับ จังค่อยจบได้ ถ้าคันเจ็ดห้านี่มันจบบ่ได้ครับ ความลึกบ่ทันได้ เอาลงอีกจักหน่อยหนึ่งครับ ร้อยสี่สิบแอร์บ่เย็นครับก็เลยจอดพักแป๊บหนึ่ง ขอถ่ายคลิปแป๊บหนึ่งนะครับ ถ้ามีคนถ่ายให้สิไปเฮ็ดงานคือกันล่ะครับ กล้องก็อยากสั่นแหน่จักหน่อยครับบ่มีไม้กันสั่น ช่วงนี้ให้รถดั้มพักผ่อนไปก่อนนะครับ มื้ออื่นน่าน่าสิได้มาแล่นครับรถดั้ม คือมื้อนี้ให้หยุดพักผ่อนไปก่อนมื้อหนึ่งครับ มื้ออื่นก็สิมา น่าสิส่งมาบ่สองก็น่ามาสามประมาณสามคันครับ ที่เหลือก็พักผ่อนไปอีกมื้อที่สอง นะครับมื้ออื่นก็สิเอารถ เอารถไถมานำครับมา คันดินหมู่นี้ก็ต้องเคลียร์ครับ แต่ว่าหน้าหน้าดินนี่สิยังบ่ทันเคลียร์ครับเอาไว้ผสมกับปุ๋ยก่อน นะครับเคลียร์แต่ดินชั้นล่าง แล้วก็สิเอารถไถมาเก็บอีกเทื่อหนึ่งครับ น้ำกำลังซึมครับ แต่ว่าบ่อนี้บ่ค่อยซึมปานใดครับ ที่เฮ็ดมาแล้วบ่อที่สองครับบ่อที่สองน่ะน้ำน้ำซึมออกหลาย บ่อที่สามก็บ่ปานใดครับ เป็นคล้ายๆกับพะลานหินครับ เป็นหินตับ ที่สามที่สี่ ที่ที่ห้าบ่อที่ห้านี่บ่ทันได้ถึงหินตับครับ เกือบแล้ว แต่ว่าก็มีซึมแหน่นะครับทุกบ่อแต่ว่าบ่อบ่อที่สองซึมแรงครับน้ำ แสดงว่าแถวนี้น้ำดีครับ เพิ่นว่าเฮ็ดนาก็บ่ค่อยได้ข้าวครับ ได้ก็บ่พอบ่บ่พอสิคุ้มทุนครับ เลยว่าสิเฮ็ดเป็นเกษตรผสมผสาน ปลูกอย่างอื่นนะครับ ที่รู้ๆมาได้ยินว่าสิปลูกอินทผลัมนี่ก็บ่ทันถึงสามเมตรนะครับน่าเอาลงอีกก็น่าสิบ่เกินบ่เกินห้าสิบเซนครับ ฟังเสียงครับครับเดี๋ยวคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตไปเฮ็ดงานนะครับเดี๋ยวคันนี้ใกล้สิถึงแล้วมาสิเคียงกันครับ เดี๋ยวติดตามคลิปต่อไปครับ ยังอยู่พี่กับน้องยังอยู่นำกันคือเก่าครับ หนึ่งร้อยสี่สิบกับเจ็ดสิบห้านะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ